สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโค้ช เอ เอ อีกเช่นเคยนะคะ ในเพจครูเอสั่งจิตคิดบวก Passive Income ปั้นได้นะคะ วันนี้มารับความรู้กันนะคะ สำหรับเอนะ ตอนนี้นะคะ ก็ขอสามแชร์ค่ะ กดไลค์กดแชร์กันไปนะคะ เป็นกำลังใจให้โค้ช เอ เอ นะคะ ระหว่างรอเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเอก็ขอแชร์ไปที่ตัวเองค่ะ แล้วก็แชร์ไปที่เพจนะคะ แชร์ไปที่กลุ่มสักสามกลุ่มนะคะ ขออนุญาตนะคะ ระหว่างรอเพื่อนๆเนาะ สวัสดีค่ะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นะคะ แชร์ สวัสดีค่ะ อ่า ระหว่าง ระหว่างรอนะคะ ระหว่างรอนะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ โค้ชแนนเร็วมากๆเลย แหม ช่วงเที่ยง พี่ยังไปดูไลฟ์ของโค้ชแนนนะ น่ารักสุดๆเลย แล้วก็เก่งมาก พัฒนาขึ้นทุกๆไลฟ์เลยค่ะ ชื่นชมเลย เก่งสุดๆเลย น้องเรา อ่ะ ไม่รอช้านะคะ อ่า แชร์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าพิมพ์มาได้ค่ะว่าอยู่จังหวัดไหนนะคะ หรือว่าอยู่ประเทศอะไรก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ เพราะวันนี้ก็น่าจะเป็นความรู้ที่แบบว่าลึกซึ้งนะสำหรับโค้ช เอ เอ นะคะ วันนี้เป็นความรู้ที่ลึกซึ้งมากสวัสดีค่ะ โค้ชพันธ์ สวัสดีค่ะ โค้ชพันธ์ชจีราพารวยนะคะ ด้วยออนไลน์ สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้อยู่กทมใช่ไหมคะ โค้ชพันธ์ เมื่อวานเรายังเจอกันนะ เจอกันในกิจกรรมที่ปันสุขของ Trinity เนาะ อืม เขาก็จะมีเรื่องราวดีๆ ปันสิ่งของให้แก่กัน ให้กับคนที่มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเขาเนาะ ปันปันสุขให้กับคนที่พิมพ์เข้ามาว่ามีปัญหานะ ที่ของ Trinity เมื่อวานที่เราไปแพ็คของช่วยกัน ก็เอาบุญมาฝากทุกๆท่านเลยค่ะ ต้นไลฟ์เลย เอาบุญมาฝากทุกท่านเลย สิ่งใดที่เอทำเป็นกุศลก็ส่งต่อค่ะ ให้ลูกเพจแล้วก็ให้ทีมงานทุกคนเลยค่ะ ใช่แล้วโค้ชพันบอกใช่ใช่ค่ะ อ๋อ โค้ชแนนบอกแชร์แล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลย แชร์แล้วแชร์แล้ว น่ารักจริงๆเลย แชร์กันแล้วเรียบร้อย ร่วมบุญน่ะ ร่วมบุญกันสาธุสาธุใช่ค่ะ <laughs> งานบุญงานกุศลไม่น่าจะพลาดใช่ไหมพวกพวกเราเนี่ย อ๋อโค้ชแนนบอกว่าอยู่สมุทรสาครนะคะ น้องกำลังขับรถ โอ้ผอ.จิ๊บสวัสดีค่ะกำลังขับรถนะคะ เมื่อวานก็ขอบคุณมากเลยขับรถมาส่ง <laughs> เอด้วยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ แชร์เรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ในการแชร์ วันนี้มารับความรู้นะคะ หยุดพูด เออ ถ้าอยากเป็นคนฉลาด เอ๊ะ ทำไมโค้ชเอบอกว่าวันนี้หัวไลท์รุนแรงเหลือเกิน หยุดพูด หยุดพูด เอ๊ะ จะทำยังไงนะ ให้เป็นคนฉลาดด้วยนะ ทำไมหยุดหยุดพูดถึงเป็นคนฉลาดได้นะคะ ระหว่างรอเพื่อนๆก็แชร์ออกไปค่ะ แบ่งปันออกไปนะคะ อืม แชร์เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ รออีกสักหนึ่งนาทีนะ <laughs> โค้ชพันหัวเราะมาเลยใช่ไหม หยุดพูด หยุดพูดถ้าคุณอยากเป็นคนฉลาด อืม ทำยังไงนะ ให้คุณฉลาดขึ้นอีกหลายเท่าเลย ถ้าคุณหยุดพูดนะ อืม สวัสดีค่ะ โอ้ น่ารักสุดๆเลย หัวใจมารัวมากๆ หัวใจมารัวมากๆ อ่ะ ถ้าภาพชัด เสียงชัดนะคะ เอขอเลขแปดมาให้เอนิดนึงค่ะ ขอแปดมารัวๆให้เอนิดนึงค่ะ ขอแปดมา อู้ ตอนนี้มาสี่ร้อยกว่าท่านแล้วนะคะ สี่ร้อยกว่าท่านแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ ขอแปดมารัวๆนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะเริ่ม จะเริ่มไลฟ์แล้ว อ่ะ ขอแปดมารัวกันนิดนึงนะคะ หยุดพูด ถ้าอยากเป็นคนฉลาด อ๋อ แปดมารัวแล้ว แปดมารัวมากเลย โค้ชแนนนะคะ แปดมารัวสุดๆนะคะ โค้ชพันก็รัวเหมือนกันนะคะ แปดมารัว แสดงว่าภาพชัดเสียงชัดเนาะ อ่ะ โอเค งั้นไม่รอช้าแล้วนะคะ งั้นไม่รอช้า เอขออนุญาตเริ่มเลยเนาะ อ่า สวัสดีค่ะ ทยาพีรพัฒน์ถนอมวัฒนาโค้ช เอ เอ ค่ะ วันนี้เอมาไลฟ์ในเพจครูเอสั่งจิตคิดบวก Passive Income ปั้นได้ ปั้นได้จริงๆค่ะ มารับความรู้แล้วก็มารับ Mindset ทักษะเทคนิคดีๆจาก เอ นะคะ วันนี้เอมีเรื่องเล่าค่ะ อืม หยุดพูดถ้าคุณอยากเป็นคนฉลาด เอ๊ะ ทำไมโค้ชเอบอกว่าต้องให้หยุดพูด เราก็ต้องพูดสิ ถ้าเราอยากร่ำรวย อยากมั่งคั่ง อยากมีลูกค้า อยากอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องพูดสิ ถูกต้องไหมคะ แต่ฟังให้ดีนะคะ หลายๆคนนะคะ อาจจะมีความรู้เยอะแยะเลย อาจจะจบปริญญาตรี จบปริญญาโท หรือว่าจบมากมายอ่ะ มีความรู้พรั่งพรูมากเลย หรือว่าเราเองเนี่ย มีความรู้ในด้านของธุรกิจเยอะเลยอ่ะ <laughs> อย่าง เอ เอ ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ความรู้ในเรื่องของธุรกิจ Trinity เอ ก็บอกเลยว่า เอ ก็แน่นมากเหมือนกันนะคะ แน่นมากจริงๆ บางทีเนี่ย เราก็พูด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  นึกภาพออกไหมคะ ใครเป็นบ้างคะว่าเรามีความรู้เยอะเลย เราก็อยากจะพูดนะคะ พูดให้คนนั้นคนนี้ได้รู้ เป็นไหมคะ ถ้าเกิดใครเป็นนะคะ พิมพ์เป็นมาให้เอนิดนึง เดี๋ยวเอจะบอกคีย์ลัดนะ คีย์สำคัญที่ เทคนิคยังไงทำให้เราหยุดพูดแล้วฉลาดด้วย อืม ดีไหมคะ โอ้ พิมพ์มาให้รัวมากเลยนะคะ อืม เพราะว่าเรามีความรู้เยอะไงคะ เราก็เลยพลั่งพลู อืม ง่ายๆ เราก็เลยพลั่งพลูสิ่งที่เรารู้ โห โดยที่เราเนี่ย พูดไปเรื่อยๆ พูด พูดน้ำไหลไฟดับนะคะ พูดเป็นต่อยหอย <laughs> ดีค่ะใช่ไหม อ๋อ ใช่ค่ะ ก็คือว่าพูดเยอะมากอ่ะ พูดจนไม่ทันหยุด อืม ไม่ทันหยุดที่จะฟัง เขา ว่าเขาต้องการอะไร จริงไหมคะ ถ้าเกิดวันนี้นะคะ คุณหยุดพูด อืม ใช้ทักษะนี้นะคะ หยุดพูด ฟังให้เยอะ เก็ตไหมคะ หยุดพูด ฟังให้เยอะ คุณสามารถปิดจ็อบได้เลย เออ เชื่อเอไหม เพราะว่า สาม หลักการนะคะ ในการที่จะหยุดพูด และจะปิดจ็อบ และกลายเป็นคนฉลาดมากๆ หลังจากคุณปิดจ็อบ และคุณจะรู้สึกว่า โอ้โห ทำไมฉันแบบเก่งมาก เก่งสุดๆ และฉลาดสุดๆ เออ อยากรู้ไหมคะ อยากรู้พิมพ์เก้ามาให้เอค่ะ อยากรู้พิมพ์อยากรู้นะคะ แล้วก็พิมพ์เก้ามาให้เอนิดนึงนะคะ เอจะบอกสิ่งที่เป็นคีย์ลัดเลย อืม เป็นคีย์ลัดเลยค่ะ ปกติเนี่ย ทุกคนใช้ไหมคะ การหยุดพูด เพราะว่าหลายคนมีข้อมูลอย่างที่เอบอกนะคะ มีข้อมูลแบบเยอะมาก และเราก็อยากจะเสิร์ฟข้อมูลดีๆให้กับลูกค้าหรือว่าคนที่เขามาร่วมธุรกิจกับเรา ถูกไหมคะ แต่วันนี้เนี่ย เอให้ mindset นะคะว่าให้คุณเนี่ยหยุดพูดแล้วฟังให้เยอะ ฟังให้เยอะคืออะไรคะ เทคนิคง่ายๆก็คือว่าเวลาเราสนทนากับคู่สนทนาอาจจะเป็นลูกค้านะคะ ลูกค้าที่เขามา ซื้อสนใจผลิตภัณฑ์ของเราหรือว่าเป็นลูกค้าที่เขามาร่วมธุรกิจกับเรานะคะ เราก็หยุดฟังค่ะ หยุดฟังเขา อืม หยุดฟังเขานะคะ ฟังในเรื่องราวของเขา ดึงข้อมูลของเขามาให้ได้มากที่สุดค่ะ คุณไม่ต้องพูดอะไรค่ะ คุณฟังเขาอย่างเดียว ฟังเขาให้เยอะ ฟังเขาให้ชัดว่าเขาต้องการอะไร ที่มาหาคุณ อืม อันนี้คีย์แพงมากเลยนะคะ เพราะว่าการหยุดฟังนะคะ เห็นไหมว่า โลกนี้สร้างเรามาให้มีปากเดียว แต่ว่าให้มีสองหูนะคะ เห็นไหม เห็นหูเอไหม ให้มีสองหู เออ โค้ชแนนบอกใช่ ใช่ค่ะ ให้เราฟังเยอะๆ อืม พอฟังแล้วนะคะ เราจะได้ รู้ว่าเขาเนี่ยมีความต้องการอะไร ถูกต้องไหมคะ ถ้าเรามัวแต่พูดในสิ่งที่เราอยากพูดเนี่ย เราก็ไม่ทันฟังเขาลูกค้าก็หนีกระเจิดกระเจิงหมดแล้วค่ะ หรือว่าเขาก็คนที่มาร่วมธุรกิจเราเนี่ย เขาอาจจะเก่งกว่าเราก็ได้ ถูกไหม เราต้องฟังเขาก่อนค่ะ ฟังเขาให้ถนัดถนี แล้วค่อย อืม อันนี้เหมือนมวยเลยนะ ค่อยยับ เอ้ย แย็บไป แย็บคำพูดของเราไป ใส่คำพูดของเราไปในสิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาขาด เห็นไหม ฉลาดในการพูด เลือกคำพูดให้ตรงกับใจเขา ตรงกับจิตเขา โอ้ ใช่ไหม เวลาเราแย็บคำพูดเหมือนมวยอะค่ะ เวลาเราต่อยมวยใช่ไหม เราก็จะมีแบบว่าช่วงฮุบคางอย่างเงี้ย โอ้โห น็อก เห็นไหม ลูกค้าก็เหมือนกันค่ะ เขาก็จะตรงใจแบบ โอ้โห คำพูดของเรายิงไปถูกเป้าค่ะ เขาก็จะรู้สึกว่า โอ้โห โค้ชเอเอฉลาดมาก หรือว่าทุกท่านฉลาดมาก ที่แก้ปัญหาให้เขาได้ จริงๆไม่ได้แก้อะไรหรอกค่ะ เพราะว่าเราฟังไง ฟังมากกว่าพูด เราเลยรู้ว่าเขาต้องการอะไร เราก็เสิร์ฟสิ่งที่เขาต้องการไป เห็นไหมคะ มันง่ายสุดๆเลย หลายๆคนอาจจะเหมือน เอ๊ะ มันจะทำยังไง ก็หยุดฟังเขาแค่นั้นเองค่ะ หยุดฟังง่ายๆ หยุดฟังเขาว่าเขาต้องการอะไร และเราจะได้ข้อมูลบางอย่างที่เสิร์ฟเขาให้ตรงกับจิตกับใจเขา เหมือนเวลาเราปิดเรื่องของธุรกิจ เอาง่ายๆ เอ นะคะ ทำธุรกิจกับบริษัท Trinity Herbal นะคะ วันนี้เอก็เป็นนักธุรกิจนะคะ ระดับ อี เอ็ม อืม อี เอ็ม คือ Emerald นะคะ ก็เอ่อฟังให้มากกว่าพูด ใช่ค่ะ โค้ชแนน ฟังให้มากกว่าพูด วันนี้นะคะ เวลา เอ แนะนำธุรกิจนะ เอ ก็จะถามความต้องการเขาก่อน เห็นไหมคะว่า เอ หยุดฟังก่อน หยุดฟังสิ่งที่เขาต้องการก่อน มีลูกค้าอยู่คนนึงนะคะ ที่เขามาร่วมธุรกิจนะคะ เขาบอกว่า โห ไม่กล้าทักมาเลยค่ะ เพราะว่าดูทุกไลฟ์ ดูภาพองค์ประกอบดูดีมาก เอ ก็หยุดฟังเขาค่ะ แล้วเอก็ถามใช้คำถามที่ตรงจิตเขาว่า ทำไมล่ะคะพี่ วันนี้เราพูดคุยกันก่อนได้ พี่สามารถพูดทุกอย่างให้เอฟังได้เลยว่าอยากได้อะไรหรือว่าต้องการอะไรเป็นพิเศษ เห็นไหม เขาก็เพิ่มพูนสิ่งที่เขาอยากได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เป็นตัวอย่างที่เราสามารถฟังเขาก่อน ไม่ต้องพูดเยอะค่ะ ปิดจบง่ายๆเลยฟังเขาก่อน เพราะเขาพูดความต้องการของเขาออกมาก็ปิดจ็อบ เห็นไหม มันง่ายสุดๆ สวัสดีค่ะ แม่อุทัย สวัสดีค่ะ เห็นไหม คีย์ลัดสำคัญนะคะ หยุดฟังและพูดให้น้อยนะคะ ต่อยให้หนัก เออ ต่อยให้หนักคือเสิร์ฟให้มันตรงจุดนะคะ จะหยุด ปิดจ็อบเขาได้เลย ดีไหมคะ สิ่งนี้มันก็คือ mindset ดีๆนั่นเอง แล้วมีอีกคีย์สำคัญนะคะ หลังจากที่เราหยุดพูดนะ หยุดพูดแล้วก็เสิร์ฟ คำพูดที่ตรงกับใจเขานะคะ แล้วก็ตรงกับการที่แก้ปัญหาเขานะคะ แล้วก็มีอีกคีย์สำคัญนี่คีย์แบบคีย์ทองคำเลยนะคะ คุณต้องฉลาดเรื่องอารมณ์ อ่า เอ๊ะ หลายคนสงสัย โค้ชเอเอบอกว่าฉลาดเรื่องอารมณ์คือยังไง คือทักษะพวกนี้การหยุดพูด การพูดให้ตรงกับใจเขา อันนี้สามารถฝึกได้ เหมือนเราไปฝึกทักษะค่ะ ฝึกทักษะว่าเออเราต้องพูดคำพูดอะไรที่จะเสิร์ฟเขาได้เงี้ย พวกนี้มันฝึกทักษะได้ หรือการเรียนอะไรบางอย่างที่มัน ต้องใช้ความรู้ใบปริญญาอะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถฝึกกันได้ เราสามารถฝึกทักษะได้ แต่ ฉลาดทางด้านอารมณ์ฝึกยากค่ะ คุณต้องมีด้วย เพราะว่าถ้าเกิดวันนี้คุณฉลาดเรื่องอารมณ์นะคะ คุณจะเป็นเศรษฐีเลย เออ ใช่ไหมคะ โอ้ ขอบคุณค่ะ โอ้ กดหัวใจมาให้รัวๆเลย ให้คุณนะคะ อีกคีย์หนึ่งที่สำคัญคือฉลาดเรื่องอารมณ์ อืม ฉลาดเรื่องอารมณ์ เป็นแบบไหน วันนี้นะคะ พอเราฟังเขา เราก็ หืม เราก็อยากจะพูดแหละ แต่เราต้องเลือกนะคะ เลือกควบคุมอารมณ์ของเราด้วย ไปคุยกับสายงานมา <laughs> โอ้ โห หลั่งไหล หลั่งไหล ได้ค่ะ ได้ค่ะ โค้ช โค้ชพัน เราต้องฉลาดเรื่องของอารมณ์ด้วยค่ะ เพราะว่าวันนี้ถ้าเราหยุดพูดแล้ว เราต้อง เหมือนควบคุมอะ ควบคุมสถานการณ์นะคะ เหมือนกระดานพลังงานอะ เวลาเรา เราอยู่กับ คู่สนทนาใช่ไหม เราจะมีพลังงานส่งไปส่งมาอย่างเงี้ย เราต้องฉลาดเรื่องของอารมณ์ด้วย ควบคุมอารมณ์ เพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ถูกต้องไหมคะ สวัสดีค่ะ พี่ เพนพิมลนะ โอ้โห มา รับชมทุกรอบเลย ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ พี่เพนพิมลเนาะ อืม เนี่ยค่ะ คือเราต้องฉลาดเรื่องของอารมณ์ด้วยค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ย เหมือน เหมือนเราพูด พูดไปเนี่ย เราไม่ได้ฟังเขาเลย แล้วก็อารมณ์เหมือนเริ่มขึ้นอะ <laughs> อารมณ์เริ่มขึ้น รู้ไหมคะว่า ยิ่งเราพูดมากเท่าไหร่อ่ะ คุณไม่ได้เป็นคนชนะนะคะ คุณไม่ได้เป็นคนชนะนะ แต่คนที่เงียบที่สุด คือคนชนะ ถ้าคุณฉลาดเรื่องอารมณ์ คุณต้องทำแบบนี้ค่ะ ฉลาดเรื่องอารมณ์นะ อย่าไป อย่าไปแข่งกับเขา ฮุบให้ตรงเป้า อืม ใส่คำพูดให้ตรงเป้า แล้วคุณจะปิดจ็อบใหญ่ได้ทันทีเลย อืม อันนี้เป็นทักษะง่ายๆนะคะ เรื่องของ การควบคุมอารมณ์ด้วย ถ้าเราถ้าเราตัดสินใจด้วยอารมณ์ถูกต้องไหมคะ มันก็มีแต่เสียกับเสีย เพราะยังไงซะแล้วเวลาเราอารมณ์ขึ้นหรือว่าเราอารมณ์แปรปรวนอย่างเงี้ย โห เราก็ควบคุมทุกอย่างไม่ได้ โค้ชแนนกดเยี่ยมมาให้เลยนะ ขอบคุณมากค่ะ เราก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ คุณต้องมีทักษะเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ คุณเชื่อไหมว่าถ้าเรามีสติ อืม คุณฟังดีๆนะคะ ถ้าเรามีสตินะคะ โอเคค่ะ <laughs> โอเคค่ะ โค้ชโค้ชพัน ถ้าเรามีสตินะคะ สติแล้วพูดให้ตรงกับใจเขา มันจะเกิดปัญญา พอมีปัญญาเราก็แก้ไขสถานการณ์ได้ เห็นไหมคะ มันง่ายสุดๆเลย จริงที่สุดเลยค่ะ โอ้ ขอบคุณโค้ชแนนค่ะ พอเรามีสตินะคะ เราก็เกิดปัญญา เห็นไหม พอเกิดปัญญาเราก็ควบคุมอารมณ์ได้ อันนี้สามารถฝึกได้ค่ะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่อาจจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ อันนี้คีย์ทอนะคะ mindset ให้ให้ฉลาดเรื่องอารมณ์ด้วย เพราะคนส่วนใหญ่อาจจะฉลาดเรื่องอื่นมากมาย แต่ว่าอารมณ์ไม่ควบคุม ทุกอย่างก็พัง <laughs> พังจริงๆค่ะ เพราะว่ามีหลายๆเคสนะคะ ที่เขาไปทำงานหรือว่าไปปิดจ็อบอะไรบางอย่าง แล้วเจอลูกค้าที่เขาไม่โอเคอย่างเงี้ย เขาก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถปิดจ็อบได้ แต่ถ้าวันนี้จะดีกว่าไหม ถ้าเราหยุดพูด เสิร์ฟสิ่งที่เขาต้องการ พูดในสิ่งที่เขาต้องการ และควบคุมอารมณ์ในกระดานพลังงานของเรา โห มันสุดยอดจริงๆ ทุกอย่างฝึกฝนได้ค่ะ ใช่ค่ะ โค้ชแนน ฝึกฝนได้ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของฝึกอารมณ์นะคะ ให้เราฉลาดเรื่องอารมณ์ เออ ให้เราฉลาดเรื่องอารมณ์ อันนี้คือคีย์สำคัญเลย ถ้าฉลาดเรื่องอารมณ์ทุกอย่าง มันจะดีสุดๆค่ะ มันจะผ่านพ้นไปด้วยดี แล้วเราก็สามารถทำได้ทุกสถานการณ์นะคะ สิ่งที่เอสอนเนี่ย สามารถคุณจะอยู่ที่ไหน คุณจะทำงานอะไร หรือคุณจะไปพูดคุยกับใครนะคะ สามารถทำได้หมดเลยนะ สิ่งที่เอสอนนะคะ การหยุด หยุดพูดแล้วฟังให้เยอะ อืม แล้วก็ฉลาดเรื่องของอารมณ์ง่ายๆค่ะ วันนี้ไม่ได้อะไรซับซ้อนเลย อืม ทุกอย่างฝึกได้ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โห ทุกคอมเมนต์สุดยอดมากๆเลย ฉลาดเรื่องอารมณ์แล้วก็ฟังให้เยอะ แค่นี้แหละค่ะ คุณก็จะสามารถฉลาดขึ้นอีกหลายเท่าเลย อืม เป็นคนฉลาดที่แบบว่าดูดีด้วยนะ เพราะว่าคุณไม่ ไม่พร่ำไง คุณไม่พูดอะไรที่มันไร้สาระที่เขาไม่อยากฟัง คุณจะพูดในสิ่งที่เขาอยากฟัง อืม สามารถทำงานแบบว่าแบบนี้ได้เลยนะคะ ฉลาดเรื่องของการพูดอารมณ์ อืม แล้วก็เสิร์ฟสิ่งที่เขาต้องการ มันเจ๋งสุดๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นคีย์ลัด mindset สำคัญนะคะ ให้ ทุกคนได้เอาไปปรับใช้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายนะ ขายสินค้าลูกค้ามาซื้อสินค้ากับเรา เราก็ฟังเขาให้เยอะว่าเขาต้องการอะไร หรือว่าคนที่จะมาร่วมธุรกิจกับเรานะคะ ก็เราสามารถฟังสิ่งที่เขาต้องการว่า เออ เขาอาจจะต้องการเหมือนรายได้นะคะ ต้องการรายได้ ก็อ่ะไป channel รายได้ หรือว่าเขาต้องการทำออนไลน์ ต้องการทำออนไลน์แบบขายอย่างเดียวค่ะ ขายออนไลน์อย่างเดียวก็ฟังเขา เนี่ยแค่นี้เอง คุณก็สามารถได้ลูกค้าได้สายงานแบบหลั่งไหล ไหลมาเทมาเลยทีเดียวค่ะ หรือว่าใครนะคะที่ต้องการ mindset ดีๆ มากกว่านี้นะคะ มากกว่าที่ เอ ออกมาแบ่งปันไลฟ์สดนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาใน inbox เอ ได้นะคะ มาร่วมธุรกิจกับ Trinity ที่นี่นะคะ เขามี มีโค้ช ต้องบอกก่อนนะ มีโค้ช มีครูนะคะ ช่วยปรับ mindset ช่วยสอน บริษัทก็จะมีคอร์สนะคะ seven day เดี๋ยววันที่ สาม นะคะ สามารถลงทะเบียนได้ ใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็รีบเป็นนะคะ ใครที่เป็นสมาชิกใหม่นะคะ ที่ใต้สายงานของ A ก็สามารถนะคะ ไปลงทะเบียนได้ในวันที่ สาม นะคะ คอร์สจะมีวันที่ ห้า ปรับ mindset ทุกอย่างเลย เออ ปรับ mindset ทุกอย่างค่ะ หลังจากที่คุณเข้า seven day แล้วอะ คุณจะกลายเป็นพญาอินทรี เป็นนักธุรกิจมืออาชีพนะคะ จากจุดเริ่มต้นกลายเป็นมืออาชีพเลยทีเดียว ที่เข้าคอร์ส seven day นะคะ ก็ฝากไว้ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ มาร่วมธุรกิจกับ เอ เอ ก็เปิดกว้างค่ะ ยินดีแนะนำสนับสนุนนะคะ ให้คุณมีรายได้ แล้วก็ทำไปด้วยกันค่ะ ไม่ ไม่มีใครที่จะทิ้งคุณนะคะ ถ้าเกิดคุณเจอประสบการณ์ที่แบบว่า เอ้ย มันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ วันนี้เอทำบริษัทเครือข่ายบวกออนไลน์ ไม่ต้องกลัวค่ะ เราสามารถผ่านออนไลน์ได้แบบมือถือเครื่องเดียว คุณก็สามารถทำธุรกิจกับเราที่ไหนก็ได้นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมค่ะของทีม New List นะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ ส่งความฟินใช้แชร์ทีม New List นะคะ Hashtag Trinity แล้วก็แค่เนี่ยค่ะ มีสินค้าหนึ่งชิ้น ถ้าใครยังไม่มีสินค้านะคะ ก็สามารถทักเข้ามาใน inbox เอได้เลยค่ะ หรือว่าใครที่พิมพ์คอมเมนต์ในนี้นะคะ ที่เป็นนักธุรกิจก็สามารถไปทักเขาได้เลยค่ะ แค่คุณมีสินค้านะคะ คุณเป็นผู้ส่งนะคะ แล้วก็มีผู้รับในภาพนั้นนะคะ คุณก็สามารถไปชิงนะคะ ชิงทองกับทีมเราได้แล้วนะคะ เอจะปักหมุดไว้ข้างบนนะคะ สำหรับจุดกิจกรรมนะคะ สามารถไปพิมพ์ไปใส่รูปนะคะ แล้วก็พิมพ์โพสต์ใต้รูปนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงประทับใจรูปนี้แล้วส่งความฟินกันนะคะ แล้วก็ไปชิงไปชิงทองกัน กิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ และถึงวันที่ เจ็ด เท่านั้นนะคะ ถึงวันที่ เจ็ด เออ โค้ชพันบอกส่งหัวใจมารัว ถึงวันที่ เจ็ด เท่านั้นนะคะ ช้าไม่ได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้เอเห็นยอดไลค์แบบเยอะมาก กระหน่ำเยอะมาก ส่งกันมารัวมากๆค่ะ สำหรับทีมเรานะ ทีม New List นะ นะวันนี้ก็ฝาก mindset ดีๆค่ะสำหรับโค้ช เอ เอ ในเพจครูเอสั่งจิตคิดบวก Passive Income ปั้นได้นะคะ มารับความรู้ดีๆ เออยากให้ทุกคนเนี่ยสามารถ มีความคิดที่บวกๆ ชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้น เพราะว่าวันนี้เอก็มาจากติดลบเหมือนกันค่ะ เอก็รู้ว่าสิ่งนั้นน่ะมันสามารถหล่อเลี้ยงเราได้ด้วย mindset ที่ดี คิดบวก คิดในทางที่ดี คิดในทางสร้างสรรค์ และชีวิตเราจะดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆวันค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ถ้าวันไหนที่เอมาไลฟ์สดเอจะแจ้งนะคะ หรืออาจจะไม่ได้แจ้งก็อาจจะเป็นกิจกรรมพิเศษนะคะ ก็ฝากไว้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจครูเอสั่งจิตคิดบวก Passive Income ปั้นได้นะคะ วันหน้าเอจะมาไลฟ์หัวข้อไหนนะคะ ก็ฝากติดตามค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้เป็นกำลังใจให้เอนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ